เห็ดอะไรครับทุกคนเนี่ยเต็มหมดเลยเอาไปกินได้ไหมเนี่ย เนี่ย
พอดีได้น้ำแกงถ้วย
กินได้ไหมเนี่ย
กินได้
หรือจะตาย เยอะมากเลย นี่โอ้ดู เห็ดอะไรไม่รู้ เยอะเลย ดูดิครับเพียบ ออกเยอะมากเลย ดูดิ เพียบเลยอ่ะ เพียบ เยอะมาก ตรงนี้ก็เต็มเลยเนี่ย ดู นี่เห็ด เห็ดเพียบเลยนู่นนะ ป้าติโท เห็ดเพียบเลย เพียบเลย ดูดิครับทุกคน เยอะแยะไปหมด เห็ดอะไรก็ไม่รู้ ดูดิเห็ดโอ้ กินได้ไหมเนี่ย <laughs> เพียบเลย เห็ดอะไรครับทุกคนใครรู้คอมเมนต์มาหน่อย เยอะมากเลย นี่ฮะเยอะมากเลย ใครรู้คอมเมนต์มาหน่อยครับ เยอะอีหลี